สวัสดีจ้าทุกคนทักทายด้วยจ้า ผมก็ยังหยองหยองแว่นถ้าถอดเขาถอดออกมันก็ ดึงผม โอ้ยพุงออก <laughs> อ้วนท้วนสมบูรณ์ทุกวันนี้ ไปส่งหลานเสร็จแล้ว ได้กาแฟมาจากแมคโดนัลล์ เมื่อวานนี้กับตายายหลานก็กินอาหารเช้าแมคโดนัลล์ตอนแรกว่าจะไม่ซื้อหรอกแต่ว่าเลยไปซื้อข้าวสารก็เลย ไข่ต้ม ก็จะมีเนี่ย เขามีเป็นชุดเลย ซื้อเป็นชุด ภาษาไต้หวันเขาว่าทรงปิ่งเนาะก็ หน้าตาเป็นอย่างนี้ทรงปิ่งบ้านเขา แพนเค้กแพนเค้ก มาเด้อกินกาแฟ เดี๋ยวจะให้ดู <laughs> นี่จ้า อันนี้ชุดหนึ่ง กาแฟแก้วหนึ่ง แล้วก็จะมี ไอเนี่ย ไก่ นักเก็ต ชุดนี้100กว่าบาท มาจ้ะ มากินด้วยกันเด้อ กินอาหารเช้า มาเด้อ มาเด้อ นี่ผสมกาแฟซองไปด้วย ที่นั่งบนนี้มันก็ สูง ตัวนี้มันต่ำ มาเด้อ อาหารเช้า อาหารเช้า วันนี้ก็ หายป่วยดีขึ้นแล้วจ้ะ ไม่ตัวร้อนแล้ว แต่ว่ายังมีน้ำมูกอยู่ ยายปุ๋ยกับ เต้าหยอง เต้าหยองก็ยังมีน้ำมูกอยู่ หยองหน่อยยังมีน้ำมูกอยู่จ้ะ แต่ว่าก็ให้ไปโรงเรียนตัวไม่ร้อนแล้ว วันนี้ฝนตกก็ให้ตาขับรถไปส่งก่อน ให้ตาขับรถไปส่ง เสร็จแล้วตาก็ ขับกลับมาบ้าน มาส่งยายก็เอารถใหญ่มาไว้ แล้วตาก็ขี่มอเตอร์ไซค์ไปทำงาน จริงๆแล้วขากล้องมี มาแล้วนี่เรามาใส่เนย ใส่เนยกันจ้า ก็มีเป็นชุดด้วยจ้ะ ใส่เป็นชุดเป็นชุด แล้วแต่คนชอบเลยจ้ะ บ้านเราก็เรียกแพนเค้กอะเนาะ มันโดนความร้อนเนยมันละลาย เราทาเป็นชั้นๆก่อนเลยจ้ะ แล้วแต่คนจะใส่ไม่ใส่ก็ได้ แต่คุณนายปุ้ยขอใส่ เพิ่มรสชาติ ไม่อ้วนได้ไง ดูอาหารการกิน <laughs> ไม่ได้ออกกำลังกายมีแต่กิน เป็นคนที่ชอบเนย เป็นคนที่ชอบเนยเนี่ยมันก็เลยมี เป็นคนอะไรที่ชอบเนยชอบชีสไม่รู้เป็นไร ชอบเหมือนหลานระดาเลย เราก็จะกบนะคะ อันนี้ก็จะเป็นน้ำผึ้งนะคะ โรยน้ำผึ้งสักนิด ไม่นิดแล้วเนาะ <laughs> เดี๋ยวให้ดูโรยเสร็จแล้วเป็นยังไงหน้าตา นี่จ้ะ แพนเค้ก อาหารเช้า มาเด้อ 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 มากินด้วยกัน เดี๋ยวเราก็ตัก หุงข้าวไปด้วย ไต้หวันฝนตก ถ้าฝนตกก็จะยากหน่อยเลยแกเอ้ย ฉันก็ขับรถไม่เป็น มาเด้อ มาเด้อ กินอาหารเช้า เขาก็จะมีแถมพริกไทยมาด้วย ใส่ไปในไข่กับไอ้เนี่ย กับแฮม พริกไทยใส่เกลือ เป็นไข้เป็นอาทิตย์จ้ะพี่น้องเลย เป็นตัวร้อนแต่ตอนกลางคืน ส่วนมากจะร้อนตอนกลางคืน ร้อนทั้ง39องศาทั้งยายทั้งหลาน ยายปุ๋ยก็เต้าหยอง โอ้ยทรมานเลยพี่น้องเลยไข้ เป็นมันก็แบบว่าลงแข้งลงขาน่ะ ความปวดความเมื่อยกระดูกกระเดี่ยวปวดไปหมด ทรมาน เป็นนักปีนี้เป็นไข้บ่อย แต่ฉีดวัคซีนมาเนี่ย ฝากกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ช่องบ้านๆหนึ่งเด้อ ไม่มีอะไรดอกแต่ว่าก็อยากให้ ฝากดูเด้ง <laughs> คนบ้านนอก คนโคราชในไต้หวันจ้ะ สวัสดีทักทาย FC เก่า FC ใหม่ด้วย เดี๋ยวคนเขามาดูใหม่จะไม่เห็นว่าทางข้างหลังก็คืออะไรราวตากผ้าด้วยจ้ะ อยู่คอนโดมันไม่มีที่ตากผ้า มันมีระเบียงอยู่แต่ว่า เวลาฝนตกมันสาด เพราะว่ามันเป็นคอนโดเขาทำยื่นออกไปนิดเดียวเนาะ ที่นี่มันก็ไม่มีกันฝนได้เลย ถ้าฝนตกมานี่สาดหมด เครื่องซักผ้าก็เปียก ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เด้อ ได้กาแฟดำ ไม่ค่อยได้ลงคลิปจ้ะ ช่วงนี้ก็ไม่สบายด้วย แล้วก็บางทีก็ ไม่รู้จะถ่ายอะไร <laughs> ไม่รู้จะทำคอนเทนต์อะไร คิดคอนเทนต์ไม่เป็นก็เขา บางทีจะถ่ายทำกับข้าวก็ เหมือนแบบ มันยุ่งๆก็ไม่ บางทีก็ไม่มีกระจิตกระใจอยากจะถ่ายก็เลยไม่ได้ถ่าย ยอมใจคนที่ขยันถ่ายคลิปลงวันละ 3-4 คลิปเนาะ เขาขยันจริงๆ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เด้อ ฝากติดตามเด้อจ้ะ คนโคราชในไต้หวัน ชีวิตบ้านๆจ้ะ ไม่ได้รวยไม่ได้อะไร อยู่บ้านเลี้ยงหลาน สงสารแล้วเสร็จแล้วก็ อยู่อย่างนี้แหละ ไม่ค่อยอยากไปสุงสิงกับใคร บางคนอาจจะถามว่าทำไมไม่มีเพื่อน ก็เคยมีเพื่อนอยู่จ้ะ <laughs> ประสบการณ์ชีวิตเนาะ ไม่อยากพูด ขี้เกียจพูด ว่าจะเลิกกาแฟก็เลิกไม่ได้สักที ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหนึ่งเด้อ ชีวิตบ้านๆในคนโคราชในไต้หวันจ้ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย